มักมาล่ะมีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจ
โรงเรียนนามนราชสงเคราะห์ ขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาภายใน
ให้อายคนเดียวเท่านั้น
ดอกจานเกม
มักมาล่ะถ้าตึกตาต้องใจมักน้องแน่มาตะแลคือไผเว้าบ่ม่วนแต่ก็มีหัวใจมีความจริงใจ
ของโรงเรียนนามนราชสงเคราะห์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่
ให้อายล้านเปอร์เซ็นต์
เก้า ถึงสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้เด้ถ้าใส่นั้นฮักน้องจริงเด้บ่ลวงและบ่ทิ้งน้องไป
โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัย
มาฮักกัน
ที่แข็งแรง สอง
เฝ้าฝันถึงผู้ชายฮักเดียวใจเดียวนั้นบ่แปรผันและไปหาผู้อื่น
เพื่อฝึกฝนเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
แม่ห่างไกล
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
และตัวน้องอยากสิพา
สาม เพื่อให้นักเรียนหันมาสนใจ
ลูกเคยไปไหว้แม่เดนอนละพันล้อเพิ่นทา
การกีฬา สี่ เพื่อให้นักเรียน
อุ้มลานเด้อ
รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ ห้า เพื่อเป็นการ
มักมาล่ะมีคนเดียวบ่คือไผ
สร้างเสริม ความสามัคคีในหมู่คณะ หก เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาของโรงเรียน การแข่งขันกีฬาภายใน ประกอบด้วยคณะสีสองสี คือสีแดง สีเขียว กีฬาที่จัดให้มีการแข่งขันคือ ชักเขย่อ ฟุตบอล ฟุตซอล แชร์บอล กรีฑา และกีฬาพื้นบ้าน นอกจากนั้นยังจัดให้มีการประกวดขบวนพาเหรด และกองเชียร์ เพื่อให้การแข่งขันบรรลุตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวมาแล้ว การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ใช้งบประมาณตามโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กิจกรรมการแข่งขันกีฬาโรงเรียนนามนราชสงเคราะห์ จำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลและฤกษ์แล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน นายกองค์การ นายกเทศบาล ตำบลนามน ท่านปฏิวัติมาสะอาด ได้ให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนนามนราชสงเคราะห์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นกำลังใจแก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องสืบเนื่อง ขอกราบเรียนเชิญครับ